สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณแอนนาบาทาไร้เงา ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ด่วนเซอร์ไพรส์ครั้งที่3ให้เตรียมยาหม่องยาดมมาด้วย ใครขวัญอ่อนห้ามอ่าน Coming soon หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า โอเคโอเค เดี๋ยวเอายาหม่องชงกับน้ำร้อนแป๊บ ดื่มรอดื่มรอ ของดีต้องรอ งานนี้ไม่เก่งฉายาแอนนาบาทาไร้เงา การันตี เรียกไปอบรมมันชักจะไปกันใหญ่แล้วครอบครัวเดียวกันแท้ๆ กัดกันอยู่ได้ กลับมาหวังว่าคงจะเงียบนะ ก็เรียกไปสอบนั่นแหละคดีนี้ไม่ใช่ของเล่นที่จะมาสร้างคอนเทนต์สร้างนิยาย ถึงเวลาที่น้าตายายจะได้แฉกับตำรวจแล้วใช่ไหม คืนหมาหอนเหมือนการเลือกตั้ง หอนจนคอแห้งคอเหี่ยว เหนียวยานทั้ง5คนละมั้ง น้องแอนนาไม่ธรรมดาจริงๆสุดยอด เพิ่มข้อหาเพิ่มฆาตกรแน่ๆจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่อีกละจ้ะ แฉเลยจ้าใครรอแฉพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยแฉเลยนะ รอถึงนานก็รอจ้าตื่นเต้นมาก รอเซอร์ไพรส์ครั้งที่3คิดว่า คงจะสมการรอคอย ท่านผู้ชมคะเอาเป็นว่าเราต้องรอดูเซอร์ไพรส์ครั้งที่3จากคุณแอนนากันนะคะ แต่จากการโพสต์ของคุณแอนนานั้นไม่เคยผิดพลาดและข้อมูล เป็นจริงตามที่คุณแอนนาได้มีการนำเสนอมานะคะ เรามาต่อกันที่ทางด้านของเพจชมรมคุณธรรมเพื่อความยุติธรรม ก็ได้มีการโพสต์ข้อความ เกี่ยวกับ คดีละเมิดอำนาจศาล โดยได้โพสต์บอกว่าการละเมิดอำนาจศาลเป็นส่วนประกอบสำคัญประการหนึ่ง ของหลักประกันความเป็นอิสระของศาลเพื่อให้ศาลปฏิบัติหน้าที่ได้โดยไม่ถูกแทรกแซงขัดขวาง ข่มขู่ให้เกรงกลัว หรือเพื่อ รักษาความสงบเรียบร้อย ความผิดฐานละเมิดอำนาจศาล มีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน500บาท ความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลเป็นอำนาจของผู้พิพากษา ที่ไม่ต้องมีการร้องทุกข์แจ้งความไม่ต้องสอบสวน ศาล เรียกเข้าบัลลังก์ไต่สวนแล้วลงโทษได้เลย แต่ทางปฏิบัติท่านจะปรึกษา หารือผู้พิพากษาหัวหน้าศาล หรืออธิบดีผู้พิพากษาก่อนเสมอ ว่าควร จะเรียกไต่สวนไหม และถ้าได้ความว่าผิดจริง จะลงโทษอย่างไร ท่านจึงไม่ได้ใช้อำนาจนี้อย่างพร่ำเพรื่อ หรือตามอำเภอใจ เท่าที่ผมเจอมา เรื่องด่าว่าศาลมีน้อยครับ บางครั้งท่านก็ไม่ติดใจอะไรทำเป็นหูทวนลมเพราะเขาไม่รู้กฎหมาย แม้จะมีการตบตี ชกต่อยทำร้ายกัน หรือเผลอพกพาอาวุธ เข้ามาในบริเวณศาล บางครั้ง ท่านก็แค่ไต่สวนแล้วตักเตือน ที่เห็นลงโทษกันส่วนใหญ่ จะเป็นเรื่องของการร้ายแรงครับ เช่นการหลอกลวงหรือแอบอ้างศาลเพื่อเรียกเงินเรียกทองจากประชาชน บางคนเห็นว่า กฎหมายละเมิดอำนาจศาลดีมีประโยชน์ควรมีอยู่ต่อไป แต่บางคนก็เห็นควรให้ยกเลิก อันนี้ก็คงต้องเป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยกันต่อไป ที่นำเรื่องนี้มาเล่าเพราะเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับสังคม เมื่อตอนเย็นได้นั่งดูทีวีอยู่เห็นผู้ประกาศข่าวบางช่อง เสนอสกู๊ปข่าวไม่ใช่แค่ให้ข้อมูลจริงกับผู้ชมเท่านั้น แถมยังวิเคราะห์ให้เสร็จว่า ใครน่าจะมีความผิดตามมาตราใด อ้างอิงว่ามีฎีกาด้วยฮ่าฮ่าฮ่า ยิ่งช่วงหลังนี้กระบวนการยุติธรรมมักเอาออกมาแสดงผ่านทางสื่อกันอยู่บ่อยๆ แทนที่จะไปแสดงฝีมือกันในศาลเชิญคนโน้นคนนี้มาให้ข้อมูล ไม่ก็ไปสัมภาษณ์คนนี้คนนั้น บ้างก็แต่งเรื่องแต่งนิทานให้คนมาหลงเชื่อ คดีนี้มีพยานหลักฐานหนักแน่น พยานบุคคลก็น่าเชื่อ ผมมีโน่นมีนี่ พยานคนนั้นโกหก หลักฐานก็ไม่น่าเชื่อถือ ผมบอกได้เลย คนนี้เป็นคนฆ่า คนนี้แน่ ผมรู้ คนนี้เป็นแพะแน่ เชื่อผม ศาลจะออกหมายจับแน่ๆ ผมว่า คดีนี้ศาลต้องยกฟ้องแน่ๆ คอยดู แม้การนำเสนอข่าว ติชม ข้อมูลที่เกี่ยวกับคดีในศาลด้วยความเป็นธรรม จะเข้าข้อยกเว้น ไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 329 ก็ตาม แต่ถ้าการวิเคราะห์แสดงความเห็นนั้น ประสงค์ให้มีอิทธิพลเหนือความรู้สึกของประชาชน หรือเหนือศาล หรือเหนือคู่ความ ซึ่งจะทำให้การพิจารณาคดีเสียความยุติธรรมไป ย่อมเป็นความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 32 ได้นะครับ เชียร์ใครศาลก็ไม่ว่า แต่ถ้าเชียร์ออกหน้าควรระวัง เรามาต่อกันที่ทางด้านของชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โดยได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า จัดไปเมษา ให้น้องนรกพวกนี้ มันรู้หน่อยว่า ใครเป็นใคร น้องจังไรขายพี่อย่างนี้ ต้องจัดการให้สำนึกเสียบ้าง หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เอามันทั้งสองคน บักแต่เต้กับนางกระต่วย จัดมันให้หนักเลยนะ แม่นุช เมื่อเช้าก็ไลฟ์สดปากดี เหมือนจะสู้ แม่สารู้ดีว่านิสัยน้องเป็นคนยังไง ชอบแฉชอบพูดมาก แม่น่าจะชินมานานแล้ว เพราะเงินตัวเดียวทำให้พี่น้องมาทะเลาะกัน ความอิจฉาริษยา มันเลยมี พ่อแม่ก็เป็นด้วย แม่สาสู้ๆนะ มันหาเรื่องไม่อยากให้คืนนี้ให้แม่สา ความอดทนคนเรามีที่สิ้นสุด จัดเลยจ้า จัดไปคนละคดีเลยครับ พวกมันจะได้หุบปากบ้าง หรือจะโวยวายปากหมากว่าเก่า อีกหน่อยพวกมันก็จะรู้ว่า เงินไม่ได้ซื้อได้ทุกอย่าง สามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ใช้ชีวิต วิถีชาวบ้านเดิมๆ ก็มีความสุขแล้วค่ะ แต่มันหิวเงินกัน จะรอดูพวกมันต่อไปค่ะทำไมพี่น้องเขาทำกันได้ถึงขนาดนี้ งงใจจริงๆค่ะ ขอให้แม่สาพ่อนามัย เข้มแข็งไว้นะคะ พี่น้องเลวๆไม่ต้องสนใจ เราไม่ได้ขอพวกเขากิน เราต้องสู้เพื่อตัวเราและก็ครอบครัวของเรา พี่น้องเห็นแก่ได้หน้าเงิน เห็นแก่ตัวตัดไป จะได้สบายใจ ถ้ายังเห่าหอนไม่หยุด ก็แจ้งความตำรวจจับเลย ให้แม่สาอยู่ดูพวกมัน พวกมันดิน อย่าไปดินตามพวกมัน คนมันร้อนตัว มันไม่มีความสุขกันหรอก กรรมกำลังทำงานตามมันทันแล้ว เตรียมรับกรรม